สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับเบียร์และพี่เติ้ลอีกแล้วนะคะ ในรายการ Duchess Diary เห็นเราสองคนแต่งตัวแบบนี้ เรายังอยู่กับแคปซูลซีรีส์ Asian Signature นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ อย่างที่เติ้ลเคยบอกไปเมื่อเทปที่แล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Asian Signature นะครับ เป็นการเฟ้นหาของดีของเด่นในแต่ละทวีปในเอเชียนะครับนำมาทำเป็นในรูปแบบของแคปซูลเพื่อง่ายต่อการดื่มนะครับ และเมื่อดื่มไปแล้วเราก็จะเหมือนไปอยู่ในสถานที่นั้นๆเลย
ทำดื่มเองได้ที่บ้านไม่ต้องไปถึงที่เลยทีเดียว งั้นวันนี้เรามีอะไรแนะนำกันทุกคนคะพี่เติ้ล
ครับ วันนี้เติ้ลจะมาแนะนำเป็นตัวที่สองของซีรีส์นะครับ ก็คือตัวเต๊ะตาลิครับ
ว้าว แล้วเจ้าเต๊ะตาลิคคืออะไรคะ
สำหรับตัวเต๊ะตาลิกนะครับ ก็จะเป็นเครื่องดื่มชาผสมในนมร้อนนะครับ หรือว่าชาชัก เป็นเครื่องดื่มประจำชาติของประเทศมาเลเซียครับ และเป็นที่นิยมในแถบทางใต้ของไทย แต่ในบ้านเราเรียกทั้งในแบบร้อนและเย็นว่าชาชักหมด เต๊ะตาลิกเป็นเครื่องดื่มที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งในเรื่องของรสชาติที่มีความเข้มข้นหอมมัน มีรสสัมผัสจากฟองนุ่มๆ และวิธีการทำที่หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นกันมาแล้ว คือการที่คนชงนะครับ ถือแก้วสแตนเลสใบใหญ่ๆ ในแก้วนั้นครับก็จะมีชา แล้วก็ถือชาชักอ่าสลับกันไปมานะครับ
อ๋อ เหมือนที่เราได้ยินคุ้นหูว่าเป็นโรโรตีชาชักใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับสำหรับทาง Duchess นะครับได้เฟ้นหาอ่าชาอัดสัมนะครับ หรือว่าชาซีลอนชั้นดี มาผ่านกรรมวิธีนะครับ บรรจุลงในแคปซูลอลูมิเนียม เพื่อคงสภาพกลิ่น และเมื่อสกัดออกมานะครับ ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวชาอยู่ครับ
พี่เติ้ลพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ เบียร์อยากลองแล้วสิ
ครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เติ้ลจะมาชงให้ชิมกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ เติ้ลต้องขอบอกไว้ก่อนเลย เจ้าตัวเต๊ะตาลิกเนี่ยต้องทานแบบผสมนมนะครับ ถึงจะอร่อยมากๆ สำหรับคนที่ชอบหวานนะครับ ก็สามารถเติมน้ำตาลนมข้นหรือว่าน้ำผึ้งได้เลยครับ งั้นเรามาเริ่มทำที่ตัวแรกกันเลยนะครับ เติ้ลจะทำเป็นผสมกับนมข้นนะครับ เริ่มจากใส่นมข้นไปก่อน ครับ คนที่ชอบหวานมากก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการเทนมไปได้เลยครับ อันนี้จะเป็นการสตีมนมร้อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการสกัดชาไปได้เลยครับ
หอมจังเลยค่ะชา
ใช่
อันนี้เขาก็จะใส่ลงไปในแก้วเลย
ใช่ครับ
เป็นชาล้วนๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวแคปซูลอาจจะเป็นชาล้วนๆเลย
ว้าว
ก็แนะนำให้ทำการผสมนมนะครับ ถึงจะอร่อยมากๆเลย
ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย
ใช่ ต่อไปนะครับ เป็นน้ำตาลนะครับ เหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบหวานมากก็ใส่เยอะหน่อยครับ แล้วทำการเทนมร้อนได้เลย แล้วก็เหมือนเดิมครับ สกัดชาได้เลย
ว้าว กลิ่นชาในแคปซูลก็คือแคปซูลเนี่ยเก็บกลิ่นได้ดีมาก
ใช่ อย่างที่ต้นบอกไปครับ มันจะคงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวชาอยู่
ว้าว อย่างเงี้ยถ้าใครอยากลองนะคะ สามารถติดต่อพวกเราสองคนมาได้เลย จะทิ้งช่องทางไว้ที่ด้านล่างให้นะคะ
ใช่
นี่ค่ะเสร็จแล้ว ว้าว สวยมากเลยอ่ะ แยกเป็นสองชั้น เหมือนเป็นชาลาเต้เลย
<chuckles>
ต่อไปนะคะ
ก็มาต่อกันที่แก้วที่สามเลยนะครับ เติ้ลก็จะแนะนำเป็นส่วนผสมของน้ำผึ้งครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดชอบหวานมากก็ใส่เยอะๆนะครับ
ว้าว น้ำผึ้ง แล้วก็ใส่นมด้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใส่นมร้อนได้เลยครับ
แต่เครื่องเนี้ยใช้สะดวกมากเลยอะ
ใช่ครับ
คือไม่ถึงหนึ่งนาทีเราก็ได้นมร้อนแล้ว
หลังจากนั้นก็ทำการสกัดชาได้เลยครับ
กี่ขีดคะ
อันนี้สองครับ
ขีดค่ะ ว้าว กดกี่ทีก็หอมชา หอมแบบว่าเหมือนเราชงใหม่ๆเลยอะ
ใช่ ด้วยกรรมวิธีนะครับ บรรจุในตัวแคปซูลอลูมิเนียมก็จะคงสภาพกลิ่นไว้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ยืดอายุไว้ได้นานด้วย
นี่ค่ะ
ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ สาม สูตร สาม สไตล์นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเบียร์ก็จะมาชิมสามแก้วนี้ให้ดูนะคะ ว่าเบียร์ชอบแก้วไหนมากที่สุด มาเริ่มกันที่แก้วแรกเลย
ตัวนี้จะเป็นสูตรนมผสมน้ำตาลนะครับ
คนก่อน เข้มข้นสุดๆไปเลย
สำหรับตัวนี้นะครับ เติ้ลคิดว่าน่าจะแบบโปร่งหวานกินง่ายนะครับ
อืม อันนี้ โอเค แป๊บนึงนะคะ เบียร์จะให้พี่เติ้ลเดา
ตัวนี้น่าจะแบบละมุนของความเป็นนมข้นนะครับ
อืม อันนี้หวานนมข้น ถ้าใครชอบนมข้นแนะนำเลยค่ะ
สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสูตรน้ำผึ้ง
อันนี้ต้องค่อยๆคนนะคะ เพราะว่าชาเราสกัดออกมาเยอะมาก อืม อันนี้หอม อันนี้นะคะ สามแก้วนี้นะคือจะบอกให้เบียร์ชอบแก้วนี้เพราะว่าสำหรับใครอ่ะที่ชอบหวานน้อยอ่ะแนะนำเป็นเมนูนี้เลย จริงๆแล้วอ่ะทุกคนอาจจะไม่ชอบเหมือนเบียร์ก็ได้อาจจะแบบใส่เป็นน้ำผึ้งนิดนึงก็ได้แล้วก็ใส่แนะนำให้ใส่นมสดลงไปทุกครั้งก็จะอร่อย จริงๆแล้วสามแก้วเนี้ยเต็มสิบทุกแก้วเลยนะคะ บอกเลยเก่งมากเย้ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับ Duchess Asian Signature ของเรารสชาติที่สองเต๊ะตาลิคหรือชาชักนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ
ใช่ครับ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับ Duchess Asian Signature นะครับ เต๊ะ ตาลิคบรรจุในกล่องน้ำเงินสีสวยงามนะครับ น่าหาไปรับประทานมากๆเลย
หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจอยากไปลิ้มลอง เราสองคนทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่าง ทักมาสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ
สินค้าเราเนี่ยพร้อมส่งมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้ลองเพราะว่าอร่อยจริงๆ
ใช่ครับสำหรับวันนี้นะครับเติ้ลและน้องเบียร์นะครับ ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วมาดูกันครับว่าคลิปหน้าเติ้ลและน้องเบียร์จะมีอะไรมาแนะนำทุกคนอีกสำหรับวันนี้นะครับเติ้ลและน้องเบียร์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย